อ่ะอีก2-3 เดือนข้างหน้ากระแสเราอาจจะไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรค่ะ กระแสไม่มีเราสร้างขึ้นได้
เดี๋ยวมาข้างหน้าหน่อยลูก
อ่า
เรา
เจนนี่เดี๋ยวมาข้างหน้า
คือกระแสไม่มีเราไม่ได้ซีเรียสเราขอแค่เราทำทุกอย่างให้เต็มที่ก็พอ
อืม
ต่อให้วันหนึ่งมันไม่มีคนดูที่เป็นยอดออร์แกนิกเรายังสามารถยิง ad ได้
อืม
คือทุกอย่างมันสามารถทำพลิกผันไปได้อะจะโอ้โหหนูแบบดึงมา8ปีอะอีก3เดือนหนูมั่นใจว่ายังไงเราก็ทำได้ ประมาณ800ล้านค่ะ
แสดงว่าที่เราตั้งเป้าไว้ว่าเดือนหนึ่งเดือนจะได้พันล้านมันก็อยู่แค่เอื้อมเลย
ใช่หนูว่าอุ้ยพันล้านหนูว่าน่าไม่เกินสักอาทิตย์หนึ่ง
มากกว่า
อืม
ถ้าถามเราเราก็อยากเจอ เราก็เด็กคนหนึ่งที่อยากเจอดาราศิลปินระดับโลกระดับประเทศค่ะ แต่ว่าสุดท้ายอ่ะพอพูดไปแล้วมันมีดราม่าต่อไปก็ไม่พูดใช่แต่ว่าอันเนี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่อง ที่พี่เมย์จะทำไม่ได้นะเขาดีลแบบว่าคือเขาแบบมีการเช็คอะไรอย่างนี้แบบหลังบ้านบ้าง แต่ว่าได้ไม่ได้ก็เราไม่รู้ แต่ว่า
อ๋อ
เราเห็นถึงศักยภาพของพี่เขาเขาคือทำงานระดับแบบพันล้านหมื่นล้านอ่ะ
แสดงว่าไม่ได้อยู่ดีๆมาอ้างชื่อ
ไม่ใช่ค่ะเขาคือเขาคุยกับเลขากับผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอมันมีดราม่าทุกคนไม่ต้องห่วงเราไม่ฝืนกระแสค่ะคือหนูเอาจริงนะคนที่ ทุกคนต้องถามตัวเองก่อนว่าที่ทุกคนอคติหรือว่ารังเกียจหนูหรือว่ารู้สึกว่าการมาหาเจนนี่แล้วมันลดเกรดอะคุณตัดสินจากอะไร
นี้คิวออกอีเวนต์มีเข้ามาเรื่อยๆไหม
มีเรื่อยๆค่ะกำลังดูกันอยู่
แล้ว rate ราคาตอนนี้
ซึ่งเรา rate ตอนนี้
อ๋อโอเค
แล้ว rate นี่มันต้องเป็นงานละล้านเหมือน
เหมือนเดิม
ไม่หรอกค่ะเดี๋ยวดูกันอีกทีจังหวะถ้าใครแบบแต่ถ้าใครฟันมาล้านหนึ่งแล้วจะเคลียร์ให้เลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ฟันมาล้านหนึ่งก็เช็คคิวกันไป
งานนี้ไหม
ตอนนี้รับสายไหวไหมเจนนี่
อืม
โอ้โห
กับเรื่องรับงาน
พี่หนูแบบอยากเปิดเบอร์รับงานให้ดูมากหนูไม่ได้รับเป็นหมื่นสายเลย
เออ
อืม
คือแบบอยากช่วยทุกคนอยากรับงานทุกคนแต่ว่า
เออ
มันไม่ได้นอนกันเลยอะทีมงานตอนนี้จากปกติหนูมีเลขาแค่คนเดียวใช่ปะตอนนี้หนูมี30คน ก็ยังไม่โอเคยังแบบยังคุยกันไม่หมดเลยอะ
อันนี้คือ 30 คนที่ผุดขึ้นมาใหม่หรือว่า
เพิ่มขึ้นมา
ก็
เป็น
สำหรับ
คนเก่าอะไรก็ดึงกลับมาหมดเลยคนใหม่ก็รับเพิ่มแล้วก็หลังบ้าน
คนอยู่ในที
TikTok ก็ไปจ้างมาหลักแสนหลักล้านเพื่อมาเคลียร์ให้มันแบบว่าเป็นระบบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แสดงว่าตอนนี้30คนที่มาช่วยเราเนี่ยคือเพราะเทศกาลเจนนี่เลยใช่ไหม
เทศกาลเจนนี่
fever เพราะเรื่องนี้เลย
ฟีเวอร์ก็ยาวๆทั้งปีค่ะแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าปรับระบบใหม่
ตอนนี้ลงตัวหรือยังฮะกับระบบที่เรา
ดีขึ้นเยอะ เมื่อก่อนก็คือพี่ๆดารามาเนี่ยคิวจะวุ่นวายมากแต่เดี๋ยวนี้คือโอเค
อ่า
ถ้า late ก็ไม่เกิน1ชั่วโมง
อ่
อะไร
ส่ว
า
อย่างนี้
นตัวเจนนี่มั่นใจใช่ไหมครับว่าเทศกาลเจนนี่มันจะอยู่กับเราไปยาวๆเลย
มันอยู่ที่เจนนี่ต่อให้คนดูพันสองพันหนูก็ไลฟ์ได้
อ๋อ
คือหนูไม่ได้ติดเรื่องยอดคนดูเพราะเราเป็นแม่ค้าอยู่แล้ว ต่อให้วันนี้คนไม่มาบ้านเรา คนไม่ค่อยเข้ามาดูไลฟ์แต่เรามันทำงานตรงนี้อยู่แล้ว
ก็ยังทำอยู่
มันก็เลยทำไปเรื่อยๆถึงอันนี้เบื้องต้นคือยาวๆไปถึงสิ้นปี แล้วก็พอต้นปีเนี่ยเราปรับจากตลาดออนไลน์เป็นตลาดที่เกิดขึ้นจริงเป็นงานมหกรรมยิวเจน
อืม
ที่หนูกำลังโพสต์ขายบูธละ1
เออ
ล้านบาท อันนี้ก็คือคนสนใจบูธเยอะมาก ฝากทุกคนด้วยนะคะ 12 วันตกวันละ 80,000 กว่าบาท แล้วก็เดี๋ยวหนูไปไลฟ์สดให้2รอบ แล้วก็หนูจ้างดารา influ นักร้องอีกประมาณ 200 คน ให้ไปไลฟ์สดให้บูธแล้วก็แบรนด์ของคุณคือดังที่สุด
ขายธุรกิจเลย
หนูรับแค่ 1,000 บูธเท่านั้น แล้วตอนนี้ก็คือหลักร้อยบูธแล้วค่ะ
ที่ไหนนะเจน
ตอนนี้
กำลังเลือกอยู่ค่ะว่าจะเป็น Impact หรือว่าสิริกิติ์เดี๋ยวดูคิวก่อน ใช่
อันนี้คือต่อยอดจากเทศกาลเจนนี่ใช่ไหม
ต่อยอดค่ะ แล้วก็ไม่อยากให้คนเบื่อด้วย แล้วก็อยากให้สาย Affiliate ที่อยากมีอาชีพทุกคนนั้นได้มีโอกาสไปไลฟ์สดที่หน้าบูธจริงๆ แต่ละบูธก็จะมีค่าคอมมิชชั่นให้อะไรเงี้ย คืออยากมีรายได้อยากอะไรต้องไปงานนี้ แล้วก็บูธไหนอยากดังอยากแจ้งเกิดก็ต้องมาซื้อบูธของเรา
อืม จริงๆเราวางแผนยังไงเพราะว่าอ่ะอีก2-3
แล้ว
เดือนข้างหน้ากระแสเราอาจจะไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรค่ะ กระแสไม่มีเราสร้างขึ้นได้
เดินมาข้างหน้าหน่อยลูก
อ่า
เรา
เจนนี่เดินมาข้างหน้า
เจนนี่เออ
คือกระแสไม่มีเราไม่ได้ซีเรียสเราขอแค่เราทำทุกอย่างให้เต็มที่ก็พอ
อืม
ต่อให้วันหนึ่งมันไม่มีคนดูที่เป็นยอดออร์แกนิก เรายังสามารถยิง ad ได้คือทุกอย่างมันสามารถทำพลิกผันไปได้อะจะโอ้โหหนูแบบดึงมา8
อืม
ปีอะอีก3 เดือนหนูมั่นใจว่ายังไงเราก็ทำได้
อืม
เจนนี่มองว่าจะใช้กลยุทธ์ไหนในการที่เนี่ยเลี้ยงกระแสเราไว้ให้แบบเพื่อเป็นผลดีกับทุกคน
ก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ มีความเลียวนี่แหละจริงๆเราก็ไม่ได้เก่งขนาดที่แบบว่าฉันจะต้องดึงไปเป็นปีๆแต่ถ้ามันมีโอกาสได้ทำไปตลอดก็ยินดีค่ะ แล้วก็ยินดีจะทำไปเรื่อยๆ นี่แหละที่เรามาต่อยอดเรื่องบูธก็เพราะว่าอย่างน้อยทุกคนก็ได้รู้จักตลาดเจนนี่มากขึ้นนะคะ แล้วก็บูธเนี้ยหนูยังส่งเสริมชาวบ้านที่เขาเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านแบบ ชาวบ้านที่เขาทำอาหารเล็กๆร้านเล็กๆอ่ะหนูก็ให้มาเข้าบูธฟรีติดกับบูธพี่ดาราเพื่อช่วยดันช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจของพวกเขาอะไรเงี้ยมาฟรีเลย
แล้วเจนนี่เลือกยังไงอ่ะเพราะว่ามันมีคนติดต่อมาเยอะมาก
ก็เดี๋ยวจะแต่ละภาคเนี่ยจะส่งทีมนะคะ ไปประจำจุดแล้วก็ให้เดินทางไปเสนอสินค้านั้นว่ามีมานานหรือยังทำมาเท่าไหร่แล้วที่ไม่ใช่แบบรีบทำรีบเสร็จเพื่อมาการนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คัด
ตอนนี้ไลฟ์มา9วันยอดเท่าไหร่แล้วคะ
ประมาณ800 ล้านค่ะ
แสดงว่าที่เราตั้งเป้าไว้ว่าเดือนหนึ่งเดือนจะได้พันล้านมันก็อยู่แค่เอื้อมเลย
ใช่หนูว่าอุ้ยพันล้านหนูว่าน่าไม่เกินสักอาทิตย์หนึ่ง
อืม
ดีใจมากใช่ค่ะ
แล้วเป้าที่ปีหนึ่ง10,000 ล้านหมื่นล้านนี่คือ
มีโอกาสก็อยากทำให้ได้แต่ว่าจริงๆก็ตั้งไว้ก่อนให้เรามีไฟมี passion ถ้าไม่ได้จริงๆก็ไม่เป็นไรค่ะ
ขออีกหนึ่งประเด็น
อีกเรื่อง
ดราม่าของพี่เมย์วาสนา
ค่ะ
ที่พูดถึงเรื่องเอ่ยชื่อแจ็คสันหวังกับแบมแบม
เกี่ยวกับดึงตัวศิลปิน
ที่เราอยากร่วมงานด้วยของศิลปินอินเตอร์
คือ อุ๊ยถ้าถามเราเราก็อยากเจอ เราก็เด็กคนหนึ่งที่อยากเจอดาราศิลปินระดับโลกระดับประเทศค่ะ แต่ว่าสุดท้ายอ่ะพอพูดไปแล้วมันมีดราม่าต่อไปก็ไม่พูด ใช่ แต่ว่าอันเนี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่อง ที่พี่เมย์จะทำไม่ได้นะ เอาจริงๆอ่ะ
แต่เขาบอกว่าเราไม่ทำให้ได้ก่อนล่ะเราค่อยมาพูด
มันเหมือนกับว่าเป็นการ
เหมือนเราไปเคลมอ่ะ
บิวยอดเพื่อแบบว่า
ไม่หรอกเอาจริงๆอ่ะพี่เมย์เขาดีลไว้ก่อนแล้วด้วย
อืม
จริง คือเขาคุยแบบ
เขาดีลไว้ล่วงหน้าแต่ว่าเขาไม่ได้บอกเราเพื่อมาบอกเราตรงไลฟ์ใช่ไหม
ไม่เขาดีลแบบว่าคือเขาแบบมีการเช็คอะไรอย่างนี้แบบหลังบ้านบ้าง แต่ว่าได้ไม่ได้ก็เราไม่รู้ แต่ว่า
อ๋อ
เราเห็นถึงศักยภาพของพี่เขาเขาคือทำงานระดับแบบพันล้านหมื่นล้านอ่ะ
แสดงว่าไม่ได้อยู่ดีๆมาอ้างชื่อ
ไม่ใช่ค่ะเขาคือเขาคุยกับเลขากับผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอมันมีดราม่าทุกคนไม่ต้องห่วงเราไม่ฝืนกระแสค่ะ
แล้วจะมีรายชื่อคนไหนที่เป็นแบบระดับโลกมาให้เราช็อกๆอีกไหม
ต่อไปถ้ามีอาจจะต้องเซอร์ไพรส์แทน
ก็คืออาจจะไม่บอกก่อนละ
แต่ยังไม่พูด
ไม่พูด เพราะ
แต่ว่า
ว่าสุดท้ายอะ ถ้าศิลปินระดับโลกหรือว่าระดับประเทศ ถ้าเป็นคนที่คุณรักและเขาตัดสินใจมาเจนนี่เชื่อว่าคุณต้อง support
เออ
ถ้าคุณรักจริง เขาจะตัดสินใจทำอะไร เราต้องยอมรับการตัดสินใจของเขานั่นคือเขาคิดมาดีแล้ว แล้วมันคือรายได้ของเขา เขามานั่งข้างเจนนี่อย่างเงี้ยสมมติว่าพี่อ้ำอย่างเงี้ยนั่งข้างเจนนี่แต่เขาได้แบบ20 ล้าน 30 ล้านแค่10 นาทีอ่ะมันก็คือรายได้ของพี่อ้ำและพี่อ้ำเขาก็ชอบทำบุญทำนู่นทำนี่
อืม
เรามองว่ามันเป็นการ support ซึ่งกันและกันดีกว่า
ข้างหน้าแบบศิลปิน
หนูคือหนูเอาจริงนะ คนที่ ทุกคนต้องถามตัวเองก่อนว่าที่ทุกคนอคติหรือว่ารังเกียจหนูหรือว่ารู้สึกว่าการมาหาเจนนี่แล้วมันลดเกรดอะคุณตัดสินจากอะไร
อืม
ตัดสินจากหน้าตาเหรอ ตัดสินจากพฤติกรรมที่ผ่านมาหรือว่าตัดสินจากอะไรหรืออคติ เพราะถ้าวันนี้ถ้าคุณมองโลกในแง่บวกเจนนี่กำลังช่วยขับเคลื่อนนะพี่ หนูเอารายได้ออนไลน์ไปให้ออฟไลน์วันละ1 ล้าน หนูทำบุญไปแล้วเกือบ19 ล้านเพราะอยากให้ทุกคนยอมรับและเข้าใจ และการซื้อของซื้อมาขายไปไม่ได้บังคับเลยว่าคุณต้องซื้อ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 อย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะอย่างเรื่องทำบุญก็มีเหมือนคนอ่ะเขาบอกว่าเราอ่ะไปบอกว่าอุดหนุนเขาแต่พอเขาอ่ะอุดทำอะไรไปหมด
ตอนนี้
โอ้หนูเหมาประมาณเป็นพันล้านเลยค่ะ
แล้วแต่เราอ่ะ แต่เราไม่ตอบแชทเขา
แชทไม่พี่ไม่เป็นอย่างนี้ด้วยค่ะ บางร้านอ่ะหนูรอตอบแชทไม่ไหว
อืม
เขาขายของอยู่เราบอกอ่ะพี่เหมานะเขาก็เงียบไปกลับมาอีกทีก็คือ4 ทุ่ม5 ทุ่มบางทีเราไลฟ์อยู่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องขอโทษด้วยแล้วก็ถ้าใครได้รับผลกระทบจากการไปเหมาเนี่ยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวสมทบให้
จากประเด็น200แก้วน้ำอะฮะ
ร้อยแก้วร้อยแก้ว
ตอนนี้มีติดต่อพูดคุยอะไรกัน
ที่บอก
ไม่
ยังไงบ้าง
ยังไม่ได้คุยหนูยังไม่รู้เลยว่าใคร
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คุยอ๋ออ๋อ
แต่ว่ามีแฟนคลับหนูไปช่วยจ่ายไว้ก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวเขาส่งเบิกให้
อ่า
เพราะว่า
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เหมือนว่าเจ้าของแม่ค้าเขามาทวงว่ายังค้างอยู่ร้อยแก้ว
ใช่ใช่แต่ว่าจริงๆอ่ะ เหมือนพอไปเห็นแชทอ่ะเจนนี่ทักไป ไม่รู้ร้านเดียวกันไหมคือทักไปแล้วเขาไม่ได้ตอบหนูประมาณ2 ชั่วโมงมั้งเขาขายของแหละเข้าใจหมดค่ะแต่ว่าแชทมันเยอะจริง
อืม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  อืม
อันนี้ต้องเจนนี่ต้องให้ทีมงานช่วยดูแลไหม
ๆไม่ถ้าอย่างนั้นก็คือไม่เหมาแบบออนไลน์แล้วก็ส่งทีมลงพื้นที่อย่างเดียวแล้ว
ก็ให้น้องไปลงพื้นที่
ตอนแรกที่อยากเหมาออนไลน์เผื่อบางตลาดเราไม่ได้ไปไง
เออ
อ่า
ก็อยากช่วยตอบปัญหาแต่ก็
เขาก็ แต่ว่าไม่ดีกว่า
อืม
ไอเรื่องสคบ
ค่ะ
ที่โทรหา
ดีแล้วค่ะที่โทรมาเพราะว่ามีอีกหลายเรื่องเลยที่หนูไม่รู้ มีอีกหลายเรื่องเลยที่หนูไม่รู้ว่ามันพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีมาก
ว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้ถูกไหม
ใช่ค่ะ ยินดีแล้วก็ถ้าอันไหนผิดพลาดไปแล้วก็รับผิดชอบ100%ถ้าอันไหนที่ยังไม่เกิดขึ้นก็เดี๋ยวจะวางระบบให้ชัดเจนได้รับมาตรฐานมากขึ้น
ตอนนี้คนจับตามองทุกภาคส่วนเลยเพราะว่ามันเป็นเจนนี่ fever จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องภาษีด้วยอะเรื่อง
ยินดีค่ะ
เออ
ภาษี
ภาษีนี้มันเป็นเรื่องแบบไอ้นี่มากเลยอ่ะ
หนู
มันเป็นเรื่องที่แบบ ระหว่างคุณกับสรรพากรอ่ะ คุณว่าใครติดต่อเจนมาก่อน สรรพากรอยู่แล้ว
พี่ว่าเจน
หนูว่าไปคุณไปหาเขาก่อนด้วยซ้ำ
เออใช่เพราะว่า
เออ
มันไม่ใช่เรื่องยากนะคะ
ตัว
รายได้ทุกอย่างที่ทางพี่ๆดาราหรือว่าทางร้านโอนให้เนี่ยเข้าบริษัท100%
อืม
โปร่งใส
การที่เราเข้าบริษัทนั่นคือการที่เราจ่ายสรรพากรแบบถูกต้องตามกฎหมาย ไม่รับเงินสด
แสดงว่าหลังจากเนี้ยที่พี่
รับเงินสดก็เอาเข้าบริษัทเพราะพี่ณวัฒน์จ่ายเงินสดเดี๋ยวมีดราม่าอีก
อ่า
แต่ว่าก็ภายใต้บริษัทของ Miss Grand International
แต่ว่าหลังจากนี้คือถ้าใครที่จะมาไลฟ์กับเจ กฎมันจะต้องเยอะขึ้นถูกไหม
ค่ะ ถูกต้อง
แล้วก็เงินที่จะต้องจ่ายหากเกิดความเสียหายก็จะเยอะขึ้น
ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนี้คือเงินยอดเงินคือ100 ล้านเลยเหรอที่ลงไปในสัญญาถ้าต้อง
ใช่ค่ะ
ถ้าทำผิดกฎ
ถ้าทำผิดกฎเพราะว่าถ้าคุณมั่นใจในตัวสินค้าคุณจะไม่ทำผิดกฎแน่นอน
ถ้าทำผิดกฎ
ตอนนี้เจนนี่ก็พยายามอุดรอยรั่วทุกอย่างเพื่อไม่ให้มีปัญหาตามมา
พยายามทำไปเรื่อยๆอุดไปเรื่อยๆค่ะทำได้แค่ไหนเอาแค่นั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าทุกอย่างมันกลับสู่สภาวะเดิมหนูก็แค่ได้ไปกินข้าวไปเล่นกับลูก
แล้วอยากพัน
เพราะตอนนี้หนูไม่มีเวลาเล่นกับลูกเลย ไม่มีเลยนี่หนูเอามาด้วยเพราะหนูอยากนั่งรถกับเขา
เออ
สามีน้อยใจไหม
สามีก็นั่งอยู่กับหนู
ทุกวันนี้นอนกี่ชั่วโมงแต่ละวัน
นอน 3 ชั่วโมงค่ะ
แต่เสียงเราไม่ไหวแล้ว
9 วันแล้วมันก็ไม่พอหรอกแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวอนาคตเนี่ยก็จะเริ่มดึงพี่ๆ
9 วันแล้วที่นอนมา
influ หรือว่าพี่ๆดารามาแล้ว
ไลฟ์
ต่อให้ไม่ได้มากับสินค้าก็มา support หนูแหละ
เรากลัวว่าเราจะไม่สบายไหมมันจะแบบเพราะว่าเหมือน
พยายามค่ะพยายามหนูกินคอลลาเจนวันละ10แบรนด์น่าจะโอเคอยู่ <laughs> กินวิตามินซีสร้างภูมิคุ้มกันวันละ10เจ้าอย่างเงี้ยมันก็โอเค
ตอนนี้คนอยากเกิดเป็นเจนนี่แล้วเพราะหาเงินได้ง่ายมาก
โอ้ย มันก็มีทั้งคนที่อยากเกิดและมีคนที่อยากเกลียด
เจนนี่แล้วที่บอกว่าถ้า1,000 ล้านอ่ะถ้าเราได้1,000 ล้านเราจะซื้อโรงแรมให้ลูก
ซื้อบ้านหนึ่งหลังให้
เออซื้อบ้าน
บ้านเหรอไม่ใช่บอกว่าโรงแรมกลาง
ใช่ ไม่ไอในโรงแรมเป็นธุรกิจที่เจนกับยิวอยากทำมานานแล้วแต่ว่าบ้านเนี่ยก็คือซื้อตอบแทนให้ในวันที่ 11.11 นี้ก็จะแจกบ้านหนึ่งหลัง
ไม่ใช่บ้านที่เราจะซื้ออะถ้ายอดขายเรา1,000 ล้านอ่ะ
1,000 ล้านภายในเดือนนี้ก็ให้บ้านหนึ่งหลังวันที่11นี้
ไม่ที่เหมือนเราพูดในไลฟ์ว่าจะให้ซื้อให้ลูกเราสองคนอ่ะ
อันนั้นโรงแรม
เออโรงแรมไง
ใช่อันนั้นจะทำโรงแรมในอนาคตค่ะอย่างเพราะว่าหนูจบการโรงแรมมาแล้วเรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์เราแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยหนูว่าตอนนี้เงินในอากาศมันคุ้มค่ามากกว่าเงินที่มันเป็นออฟไลน์อะ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ